ภูมิคุ้มกันของร่างกายสำคัญอย่างไรต้องมีมากแค่ไหน ถึงจะเสี่ยงติดเชื้อน้อย วันนี้ตามหมอไปฟังกันเลยครับ ภูมิคุ้มกันนะครับเป็นระบบที่สำคัญในร่างกาย ซึ่งช่วยป้องกันและจัดการการติดเชื้อโควิดนะครับใครที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อและมีอาการที่รุนแรงได้ครับสำหรับคนที่แข็งแรง ภูมิคุ้มกันดี โอกาสที่จะติดเชื้อ และก็เสียชีวิตก็จะมีน้อยลงเช่นกันครับ ในปัจจุบันเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิดได้ นั่นก็คือการฉีดวัคซีนนะครับ ในการฉีดวัคซีนหลังจากฉีดไปแล้ว เราจะทราบได้อย่างไรครับ ว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพียงพอต่อการป้องกันการติดเชื้อหรือเปล่า ที่โรงพยาบาล PANACEE มีบริการตรวจระดับภูมิคุ้มกัน IgG ซึ่งเฉพาะเจาะจงต่อการติดเชื้อโควิด และการตรวจ NT test นะครับเพื่อดูว่าระดับ IgG ที่มีนั้นมีเปอร์เซ็นต์การป้องกันการติดเชื้อได้มากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าผลการตรวจออกมาว่าระดับภูมิคุ้มกันของคุณต่ำกว่าปกติ ที่นี่เราสามารถเสริมภูมิคุ้มกันได้ด้วยสูตรวิตามินเฉพาะของโรงพยาบาล PANACEE นะครับ ชื่อว่า Rapid Booster ซึ่งเป็นวิตามินที่ผ่านการค้นคว้า และทำวิจัยมาร่วมกับทีมแพทย์ของประเทศสหรัฐและเยอรมนีนะครับ สำหรับสูตรวิตามินเฉพาะของ PANACEE นะครับที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้แก่ Rapid Booster เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนประกอบด้วยกันหลายตัวนะครับ เช่น zinc นะครับซีลีเนียม โคเอนไซม์ Q10 N-acetylcysteine นะครับหรือตัว NAC แล้วก็ตัววิตามินซีแบบ High Dose นะครับซึ่งแต่ละตัวนั้นนะครับก็จะมีบทบาทแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่น เป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยทะลุเข้าไปในเซลล์ของร่างกาย หรือถ้าเชื้อเข้าไปในร่างกายแล้ว ก็สามารถป้องกันไม่ให้เชื้อมีการแบ่งตัวได้มากขึ้น และที่สำคัญคือช่วยปรับภูมิคุ้มกันไม่ให้ตอบสนองไวเกิน แล้วก็เสริมภูมิให้อยู่ในระดับที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อได้ครับที่โรงพยาบาล PANACEE เราเน้นดูแลผู้ป่วยด้วยศาสตร์การแพทย์ฟื้นฟูจากภายในแบบองค์รวมนะครับและมีหลากหลายแนวทางการรักษาด้วยเทคโนโลยีการรักษาซึ่งผ่านงานวิจัยจากต่างประเทศ แล้วมาสุขภาพดีที่ PANACEE กันนะครับ